สบายดีเด้อแม่เด้อ
เออสบายด
ก็คือ
ี
แม่ปรับกล้องให้เจ้าอันนั้นให้ให้เห็นครึ่งหนึ่งแน่ให้เห็นเจ้าน่ะครึ่งหนึ่งเพราะว่าแบบหาหาบอนตั้งก่อนเอาใหม่เอาใหม่หาบอนตั้งก่อน
โอ้ย เออเออ
หาบอนตั้งโทรศัพท์ใหม่ก่อนน้อง
ตั้งสติ
เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนสบายดีเด้อแม่เด้อ
เออ สบายดี
อ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวลาวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้พี่น้องก็สัมภาษณ์พิเศษคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ
โดย
พอดีว่ามีแม่ที่ว่าอยู่อ่าในเอ่อโทรศัพท์แหละพี่น้องเนาะอ่ากำลังเอ่อโทรลมกันอยู่พี่น้องเอ้ยทั้งแม่เพิ่นก็อยากตามหาอ่าบอกมาเลยแม่เอ่อทั้งแม่อยู่บ้านใดเนาะ
อยู่บ้านนาอ่างเมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์
โดยก็คือแม่อยากตามหาไผ
อยากตามหาน้องสาวน่ะ
ตามหาน้องสาวเนาะอ่ายับออกไปแหน่หน่อยหนึ่งเด้อเพราะว่ามันบ่เห็นอันหัวเจ้านี่อ่าโดยโดยอ่า
โอ้ย เห็นบ่
เอายับออกไปหน่อยหนึ่งมันมันมันสิตัดอันน่ะหม่องเจ้าอันนี้อ่าได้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 ส่ำนั้นแหละอยากตามหาน้องสาวเนาะ
โดย
อืมน้องสาวเพิ่นแบบว่าไปเฮ็ดงานอยู่ไสหั้นน่ะคือตามหาเพิ่นเจ้า
บ่แม่นว่าไปเฮ็ดงานน้องสาวหันไปเอาผัวอยู่แถวพุนโฮงนี่แหละแล้วบัดนี้แล้วหนีจากผัวหันเพราะว่าอยู่นำผัวหันบ่ได้แล้วหนีไปหั้นนะหนีไปเพิ่นก็มาบ้านที่ก่อนแล้วมาให้พ่อให้แม่เห็นไอ้น้องเห็นแล้วเพิ่นละพายบัดนี้นะพายแล้วก็พายเลยแล้วก็บ่เห็นกินเห็นข้าวเลยบ่ฮู้เลยบัดนี้นะ
เอาผัวอยู่โพนโฮงอยู่โพนโฮงนี่อยู่ไทยหรืออยู่ลาว
บ่ฮู้จัก เออ อยู่ลาวอยู่เวียงจันทน์เขานี่แหละ
บ้าน บ้านโพนโฮงเอาผัวอยู่บ้านโพนโฮงเนาะ
เออ
อ๋อก็คือเพิ่นไปจักปีแล้วนี่คือแบบจังประกาศหาเพิ่น
ได้ได้สิบเจ็ดปีแล้วก็
สิบเจ็ดปีแล้วแม่คิดว่าเพิ่นไปอ่าไทยบ่ตอนนี้หรือว่าอ่าเพิ่นไปทางใด
เลย ก็บ่ฮู้ว่าสิไปไทยบ่ไปลาวก็บ่ฮู้เลยนะว่าจักว่าไปแค่ว่าไปแบบหายโตบ่ฮู้จักเลยนะ
ไปแบบหายโตไปเลยเนาะ
แต่คิดว่าไป ไปแต่แต่ก็มีคนเห็นเลยเนาะ
อ๋อเราหายโตไปเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
ค่อนข้างสิ
หายโตเลยนะเป็นว่าบ่ฮู้
ค่อนข้างสิหาตัวยากพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
แต่ว่า
เออ
อ่า ทางเพิ่นไปแบบบ่ บ่ให้ข่าวบ่ให้หยังเลยหั้นนะ บ่รู้ว่าอยู่ลาวบ่หรือว่าอยู่ไทยตอนนี้เนาะ
บ่
ก็คือแบบทาง
เออ
ทางเอื้อยนี่บ่รู้เลยเนาะ
บ่บ่ฮู้เลยก็
อืม
และไทบ้านเมืองญาติพี่น้องที่ว่าอยู่ไกลอยู่ใกล้ก็บ่มีผู้ใดรู้จักเลยเพราะว่าตอนเราไปนั้นโทรศัพท์เราก็บ่มีทางนี้ก็บ่มีหั้นน่ะ
โดย
เออไปหั้นน่ะ
ได้มีรูปถ่ายอยู่บ่
แล้วว่าจะโอ้ฮู้นี่ก็บ่มีก็อยู่บ้านนี่คันก็มีอยู่แต่กี้หั้นเดี๋ยวนี้หั้นก็หาว่าบ่เห็นแต่จักว่าไปไสหมดนี่
ตอน ตอนเลาหายตัวไปแรกแรกได้ไปถามผัวเลาอยู่บ่ซะ ผัวเก่าเลาน่ะ
พวกเก่าเราก็มาซอกอยู่พี้มาซอกพี่เราก็ว่าไอ้น้องที่อยู่ทางนี้ก็ว่าเรากลับเมือแล้วเราก็ได้ไปหาผัวอยู่บ้านหั้น
อา ไปทางใดเนาะบัดนี้เนาะ บ่รู้เป็นตายร้ายดีจั่งใด
ยังว่า จักว่าเป็นตายร้ายดีหั้นก็บ่ฮู้ยังว่าจะเออพี่เออพี่น้องทางเพิ่นทางลูกทางเต้าหั้นแหละซอกให้เบิ่งเนาะค่ะถ้าว่าซอกได้ก็ขอบอกขอบใจนำจะให้ติดตามลองเบิ่ง
โดย
คันว่าโอ้ซอกฮู้ก็ขอบอกขอบใจนำพี่นำน้องอยู่ทางนั้นแหละ
อะแม่ยับยับออกไปอีกแหน่หน่อยหนึ่ง เพราะว่ามัน มันสิตัดเจ้าหม้องนี้พอดีหั้นน่ะ
เออ
มีพี่น้องกันจักคนนั่นน่ะ
แล้วมีพี่น้องนำกันหั้นก็ประมาณสี่ห้าคนนี่แหละ
เลานี่เป็นคนที่เท่าใด
คือผู้น้องฮะ
เลาเป็นคนที่เท่าใด
เป็นผู้ที่สอง
โอ้ ชื่อพ่อแม่เดะซะ
แม่นี่
ชื่อพ่อแม่ชื่อหยัง
ชื่อแม่หั้นชื่อชื่อนางอ้อนชื่อแม่นะชื่อพ่อหั้นชื่อบุญเพียง
ไปบ่มีมื้อกลับมาเลยเนาะ แบบว่าไปแล้วก็แล้วเลย สิบเจ็ดปีแล้ว
บ่ฮู้ก็ว่าติดตามกลับก็อยากให้กลับมาแล้วคันว่าติดตามได้เนาะคันว่าอยู่ไสก็ได้เนาะ
ที่จริงน่ะ
บ่กลับมากับพี่น้องเขา
โดยที่จริงน่ะเลารู้จักบ้านอยู่เนาะ เลาหั้นบ่กลับมาเนาะ
ยังว่าเราหั้นกะแบบว่าคนแบบคนกะว่าหลักกับบ่แม่นว่าจ้ากับบ่แม่นละคนนั้นเราหั้นบ่ได้เข้าโรงเรียนแต่กี้น่ะเราบ่รู้หนังเรียนหนังสือหยังก็
อืม คนบ่เป็นนักเรียนหนังสือ
อ่านหนังสือบ่ออก
เออ
ตอน
อ๋อ
ตอนเลาไปอยู่บ้านโพนโฮงน่ะไกลบ่ บ้านผัวเลาน่ะไกลบ่
บ่บ่บ่ไกลเฮาไปหั้นประมาณคันว่าเดี๋ยวนี้เนาะเฮาขี่ขี่รถด่วนไปหั้นก็ประมาณทางด่วนไปหั้นก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงปลายนี่ก็ฮอดก็
อื
บ่ไกล
ม แต่ว่าเลา ตอน ตอนเลาเลิกกับผัวนี่คือแบบเลาหั้นบ่ได้เข้ามาเหยียบบ้านเลย
มา
มารอบหนึ่ง
มานอนที่บ้านนี่ เออมานอนที่บ้านนี่คืนนึงสองคืนเนี่ยแล้วเราก็กลับไปพุ่นกลับว่าเราแล้วที่ไปหาผัว ว่าเราบันนี้แล้วผัวเราเพิ่นยังกลับมาซอกพี่อยู่ว่าบ่เห็นไปว่าสิ
แบบว่า แบบว่าเว้าคนละเรื่องกันนี่เนาะ แบบว่าผัวมาตามเพิ่นว่า มาตามอยู่เรือนเพราะว่า อั่น บ่เห็นเมีย บัดเมียเว้ากับเจ้าว่าไปบ้านผัวแม่นบ่
เออ เออแม่นแล้วบ่
อืม คือเป็นจั่งซั้นเนาะ แสดงว่าเลานี่คือแบบ
แม่น
เอ่อ บ่รู้ว่าเลา อั่น จักสิไปทางใดก็บ่รู้คือกันพี่น้องเนาะ แบบว่าแบบประเทศลาวก็ ก็ใหญ่เติบเด้อพี่น้องเนาะ
บ่
เออ บ่รู้ว่าเลาลงใต้หรือว่าจั่งใดอันนี้ก็บ่จักนำพี่น้องเอ้ย
แม่นหั่นแหละ
หรือว่าข้ามไปฝั่งไทยบ่หรือว่าจั่งใดนี่ก็บ่รู้เนาะ
ยังว่าจะบ่ตายยัง เออ แล้วมันมันมีมีมันมีปีนึงกับว่าปีนึงก็ได้หลายปีแล้วแล้วมีมีหมู่เราฮักผู้ชาย หมู่เรากับหมู่ฮักหมู่เพลงกันตอนเป็นสาวอะล่ะ แล้วก็เห็นเราอยู่ไทย
หือ
อืม
เห็นเราอยู่ ได้ลมกันมาสิลมกันว่าเราเอาเลี้ยงเจ้ามาอย่างที่ เอามาอินมาเที่ยวหรอบอกว่าสัตว์ แล้วลมกันประมาณสองสามขวบนี่เราก็หนีจากผู้ชายหันไปเลยผู้ชายหันนั่งนั่งกินเปียกกินมีอยู่นะ
อ๋อ
อ๋อ
ผู้ชายคนนั้นนะ
อ๋อ
เราก็มาว่าให้ฟัง
ย้านแม่นแหล้วซะ
ว่าบ่ตายว่าสัน
ย้านแม่นอยู่ไทยพู้นแหละซะตอนนี้น่ะ
เราว่า ยังว่าหันละก็จะคันว่าอยู่ใส่ก็จะเขาคืนมาคันว่าโอ้บ่คืนมาบอกบ่ฮู้ว่าว่าอยู่บ่อนใดหั่นนะคันว่าโอ้ตกทุกข์ตกยากน้องบ่มีเงินมีคำมา แล้วมีไอ้น้องเขานี่ก็จิไปฮับไปต้อนเอาหรือว่าโอนเงินไปให้ก็ได้ค่ะถ้าว่าคุณบ่ทุกข์บ่ยากเก่งหั่นนะ
ถ้า
โดย
ถ้ามา
อยากฮู้
ถ้าบ่มีเงินมาก็ได้เนาะ
บ่ตาย เออ แล้วอยากให้เราตอบควรเดี๋ยวนี้คันถ้าว่าบ่ตายหั่นนะ
โดย
พี่น้องทางนี้เราอยากฮู้ พ่อแม่ทางนี้อยากฮู้สินะแม่ก็เฒ่าแล้ว
อายุเลาเท่าใด อั่น ตอนนี้ซะ แบบ ผู้ที่ว่าหายตัวไปนี่
ประมาณ ประมาณสี่สิบสองสี่สิบสามนี่แหละหรือว่าสี่สิบสี่นี่แหละตอนนี้เราค่อยกับบ่จื้อปานใด เพราะว่าแม่นี่ก็ดู
อืม
สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดอยู่นี่แล้ว
เจ้านี่เป็นคนกกบ่
น้องผู้ เออแม่นแล้ว
อ๋อ มิ แบบว่าแบบ เอ้อ จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง คือแบบแต่ละคนเนาะ อ่า เวลาถ้า
เออ
ถ้าไปมีครอบครัวอยู่เมืองไทยบ่หรือว่าอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะพี่น้องแบบ อ่า ที่ขาดการติดต่อทาง
เออ
อ่า ญาติพี่น้องอยู่ทางบ้านหั้นนะ คือ คือแบบถ้าไปแบบสบายแล้วก็คือแบบบ่อยากติดต่อมาหั้นนะ บางคนก็ได้เนาะ
แม่น
อา อันนี้คือแบบถิ้มให้คนทางบ้านแบบว่าคิดฮอดหั้น
เออ
แล้วก็เป็นห่วงหั้นนะ เนาะ หลายพี่น้องเอ้ย
ก็เป็น แหละ
คือ เอ่อ อยากเห็นเนาะ อยากให้กลับมาเนาะ
เอออยากเห็นแล้วอยากฮู้แต่ว่าบ่เห็นก็ว่าแต่ว่าอยากฮู้ว่ายังว่าบ่ตายนี่นี่นะคันว่าตายแล้วก็จำเป็น
เคยไปเบิ่ง อยู่อยู่แถวนั้นก็เคยไปเบิ่งหมอดูหมอเดาอยู่บ่เคยไปอยู่บ่
ก็ฮักก็ฮักเบิ่งก็บางบ่อนเฮาก็เพิ่นว่าว่ายังบ่ตายบางบ่อนเพิ่นก็ว่าโอ้บ่ฮู้บ่เห็นบ่ แบบซี้นะเอาแบบว่าเฮาเฮ็ดแล้วผีน้ำสางเฮาก็เมื่อยเฮ็ดแบบเฮาบะผีบ้านผีเมืองแล้วว่าผีที่ใดเฮาก็ว่าพูดว่าเพิ่นเดอดีเพิ่นเฮาก็ไปบะแล้วบะเสื้อหมูเสื้องัวเสื้อควายเฮาก็ไปเฮ็ดแล้ว
อืม แต่ก็สม้อยอยู่
ก็บ่เห็นข่าว
แต่ก็บ่ได้ข่าวได้คราวคือเก่า
บ่ได้ข่าวได้ข่าวเด้อ
เออเนาะพี่น้องก็คือแบบว่าไผว่าดีอันน่ะซุมลาวก็ไปพี่น้องเอ้ยแต่ก็คือเก่าเนาะ
เออ
แม่ก็คิดว่าเพิ่นยังมีอันชีวิตอยู่บ่ตอนนี้
ก็ยังว่าแล้วมันก็ดูไปก็ก็บ่ทราบกี่ว่าแล้วเรื่องนั้นแค่ว่าโอ้บางคนก็ว่าโอ้ตายแล้วคันว่าบ่ตายแล้วก็จิมาบ้านบ่คันว่า ยังชีวิตอยู่ไม่ได้ว่าจิเมียบจิหงายเราบ่มีผู้ใดเห็นนะสินะเฮา
โอ้
บางคนก็ว่าตายบางคนก็ว่าโอ้ยังบ่ตายสิแล้วให้บ้านให้เมืองก็ได้เนาะ
คือว่าแหล้วเนาะคนเราบ่ได้เห็นหน้ากันเนาะก็ต้องคิดไปต่างๆนานาได้เนาะ
ไปเฮ็ดแนวใดบ่บ่ทราบกี่ว่า
โดยเอ้า
เพราะว่าแม่นี่ได้
โดย
เอาแล้วก็
อ่ะสุดท้ายก็มีแต่แม่บอกชื่อชื่อบ้านแล้วก็ชื่อพ่อแม่เนาะ เออแล้วก็ชื่อญาติพี่น้องหั้นแหละแล้วก็บอกเพิ่นนำ
แม่ก็คือนางอ้อนชื่อพ่อและชื่อบุญที่ทั้งและชื่อ เอื้อยนี้เป็นคนดีทั้ง ชื่อเอื้อยจะสุเกียงและน้องสาวมีนางก้อยนางค้อน อัพซี่ และนางปูที่ออกลำกันขนาด แล้วอ้างกับอ้างเกือบเฟืองเขตเวียงจันทน์มาคู่ กำมือเท่านั้นแหละ อยากหูอยากเห็นตายก็อยากหูยังก็อยากหูเดี๋ยวนี้นะอยากพี่เขาน้องนั่นซองให้แน่
โดย
คันว่าโอ้ซอกได้ล่ะ
โดย
ใจดำคันว่าโอ้ซอกบ่ได้แล้วก็จำเป็นแล้วก็บอกขอบใจหมดทุกอย่างมาแล้วอยากหูอยากเห็นนำ
โดยเฮ็ด โดยเฮ็ดแนวใดเนาะเฮากับ
คันว่าโอ้หูม่วนใด
โดยประกาศก็ประกาศไปแหละเนาะถ้าถ้าเพิ่นได้เบิ่งฮะ
เออ
ถ้าถ้าเพิ่นได้เบิ่งคลิปน่ะบ่ยากแม่เอ้ย ย้านแต่เพิ่นบ่ได้เบิ่ง
เออ
อ่าเพราะว่าบางคนบ่บ่เล่นโลกโซเชียลก็บ่เห็นเนาะ
ยัง
ก็ฝากแชร์ไปหาเพิ่นเด้อ
เออคันบ่เห็นก็อีมีพี่ อาจจะอยู่บ่อนใดให้น่ะก็บางเทื่อก็เจ้าเราก็สิอินเป็นอยู่อันโทรศัพท์นี่น่ะ
อืม
ก็บ่แม่นถึงขั้นว่าจิยากปานใดดอกอันคนก็ธรรมดา ก็ฮู้ไปฮู้มาอยู่อันอยู่ลาวเฮานี่น่ะแต่ว่าตกอกต่างประเทศบ่คนไทยบ่คนจีนซื่อเราก็บ่ฮู้สิว่าแล้วว่าบางแบบว่าคนหั้นบ่ได้หนังสือสิอ่านป้ายรถป้ายยนต์มาบ่ได้
อื
สินะ
ม
โดย
ก็ตอนนี้มีแต่เดาคร่าวๆว่าอันเพิ่นน่าสิอยู่ประเทศไทยเนาะ
ยังวะคันคันตาผู้เพิ่นเห็นนั้นแท้ว่าอยู่ไทยผู้นั้นมาว่าให้ฟังก็ได้หลายปีแล้วประมาณ เจ็ดแปดปีได้ละเพิ่นมาว่าให้ฟังหั้นนะ
อืมโดยโดยโดย
กับป้า
เอาก็ฝาก เอฟ ซี เนาะอ่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอดีว่าอ่าเอื้อยคนหนึ่งเนาะเพิ่นก็หายโตจากบ้านไปก็ค่อนข้างสินานพอสมควรแหละพี่น้องสิบเจ็ดปีว่าซั่นเนาะทั้งญาติพี่น้องนี่ก็คิดฮอดแล้วก็ทั้งทั้งพ่อทั้งแม่นี่ก็ยังเบิดบ่อันน่ะแม่แม่เพิ่นน่ะ
แม่แม่หันหยังพอหันเสียได้สองปีนี้แล้ว
อ๋อพ่อเสียแล้วเหลือแต่แม่เนาะโอ
เอ้อ
แม่ก็คือสิอายุหลายแล้วเนาะ
เออประมาณเจ็ดสิบปลายปีแล้วก็แม่หัน
เจ็ดสิบปลายแล้ว ถ้าอยากเห็นหน้าแม่ก็กลับมาเบิ่งหน่อยเด้อเนาะอ่าก่อนทุกอย่างมันสิสายไปเนาะ
ซื้อน้องซื้อน้องผู้ซื้อน้องผู้มันเฮียแล้วมันซื้อเลี้ยงเด้อบุญเลี้ยง
คนที่ว่าหายตัวไปชื่อชื่อบุญเลี้ยงบ่
บุญเลี้ยงเลี้ยง
บุญเลี้ยง
บุญเลี้ยงบ่
เออเออแม่นแล้วบุญเลี้ยง
ชื่อบุญเลี้ยง
อยู่บ้านนาอา
เนาะ
เออ
อืมเว้าก็ยากเด้เนาะชื่อก็ได้ชื่อบุญเลี้ยงเนาะ
เออบุญเลี้ยงน้องสมเพียงสินะ
บุญเลี้ยงน้องน้องชื่อน้องอะสมเพียง
เออ
อืมเนาะพี่น้อง
เราคนบ่เฒ่าบ่เฒ่าดอกคนแบบคนยังหนุ่มๆเราก็มีลูกจากเรือเอาผัวอะนะเอาผัวได้ห้าหกปีบ่มีลูกจักคน
โดย
ยังบ่มีลูกมีเต้าเด้อ
หน้าหน้าตาเราก็อ่าถ้ามีอิหยังมีรูปมีหยังก็ส่งมาให้เบิ่งหน่อยเด้อพอดีว่าสิเอาลงแฟนเพจหั้นเด้สิเอาลงแฟนเพจแล้วก็สิ
เออ คันว่าซอกฮู้เห็นแล้วก็อีซอกอีส่งไปให้เบิ่งดอกมื้อหน้าก่อน
โดยพอดีเราพอดีว่าเราสิเอาขึ้นแฟนเพจให้
โดย
เอฟ ซี เราเบิ่งหั้นนะเพื่อเพิ่นรู้จักหั้นนะ
เออ
โดยเอาก็สิประมาณนี้เด้อเด้อแม่เด้อโดยอ่า
เออ เออขอบคุณละขอบใจเด้อ
โดยโดยบ่เป็นหยังยินดีหลายๆเนาะ
ขอให้ แม่
ยินดีหลายๆฝาก เอฟซี เบิดซุผู้ซุคนเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้เฮากับ
ขอให้ เออ
บ่าวจอนและก็กับแม่เพิ่นก็ขอโตวล่ำลาแล้วพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อ่ากดติดตามไว้เด้อพี่น้องแฟนเพจบ่าวลาวสตูดิโอเนาะเอาพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่เด้อโดยสบายดีเด้อมีข่าวดีจังใดลูกก็สิแจ้งเด้อ
ไป โชคดีเด้อ
โดย
เออเออเออ
โดยไปแล้วสบายดีเด้อแม่เด้อ
เอออี